เรามาดูกันค่ะในส่วนของขั้นตอนที่หนึ่งค่ะการบ่งชี้อันตรายนะคะเวลาที่เราเข้าไปในสถานประกอบกิจการค่ะเราจะเจออันตรายเยอะแยะมากมายไปหมดเลยถ้าวันนี้เรามีหลักไม่มีหลักแนวคิดนะคะเราก็จะเจอว่าโน่นก็อันตรายนี่ก็อันตรายนั่นก็อันตรายนะคะแต่วันนี้ค่ะถ้าเราจะหาอันตรายลุงแบ่งมาให้เป็นหกหมวดค่ะท่านจะได้หาอันตรายได้ง่ายขึ้นนะคะหมวดที่หนึ่งนะคะคืออันตรายทางด้านกายภาพค่ะ กายภาพคืออะไรหลายท่านทราบพยักหน้านะคะ กายภาพคืออันตรายที่ไม่มีชีวิตแต่ทำให้เกิดปัญหาทางด้านสุขภาพหรือความไม่ปลอดภัยได้ยกตัวอย่างเช่นแสงที่จ้าเกินไปเสียงที่ดังเกินไปความสั่นสะเทือนนะคะพวกนี้คือกายภาพนะคะอันที่สองด้านเคมีชัดเจนก็คือสารเคมีบวกด้วยฝุ่นละอองในโรงงานของท่านมีหรือไม่นะคะอันตรายหมวดที่สามคือเรื่องของชีวภาพชีวภาพคือสิ่งมีชีวิตแล้วทำให้เกิดปัญหาต่อสุขภาพได้หรือเกิดอุบัติเหตุจากการทำงานได้เช่นเชื้อไวรัสนะคะแบคทีเรียฟังใจแม้กระทั่งพวกขี้นกต่างๆพวกนี้ก็ถือว่าเป็นอันตรายด้านชีวภาพด้วยนะคะในส่วนที่สี่ค่ะในเรื่องของอันตรายหมวดกายศาสตร์ไม่ใช่กระยาศาสตร์นะคะทุกท่าน กายศาสตร์คือการยกย้ายสิ่งของที่มันหนักเกินไปเกินกว่าร่างกายเราสามารถที่จะยกได้หรือเอื้อมแขนสูงไปผิดสรีระปกติของมนุษย์หรือการยกของที่ผิดท่าทางต่างๆนี่คือเรื่องของกายศาสตร์นะคะปัญหาหรืออันตรายหมวดที่ห้าค่ะคือในเรื่องของจิตสังคม หลายท่านประสบอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าเราอยู่ในหมวดนี้นะคะจิตสังคมคือเรื่องของหนึ่งความเครียด มีไหมนะคะความรุนแรงในที่ทำงานมีหรือไม่ซึมเศร้าฆ่าตัวตายทะเลาะวิวาทการถูกคุกคามทางเพศอยู่ในหมวดที่ห้าเช่นเดียวกันองค์กรของท่านมีไหมถ้ามีก็ต้องลิสต์ปัญหาออกมาให้หมดนะคะและสุดท้ายค่ะด้านที่หกนะคะคือในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของความปลอดภัยก็ใดๆที่ไม่เข้าข่ายหมวดที่หนึ่งจนถึงหมวดที่ห้าเนี่ยก็คืออยู่ในหมวดที่หกเช่นไฟไหม้ลื่นล้มตกจากที่สูงพวกนี้เป็นต้นเป็นไงคะง่ายขึ้นไหมถ้าเรารู้ว่าแนวคิดของการหาอันตรายมีกี่หมวดท่านก็จะหาอันตรายได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะหกหมวดนะทุกท่านจำไปด้วยกันนะคะมีทั้งหมดหกหมวดนะคะนี่เข้ามาสู่ เรื่องนี้บ้าง เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆที่เวลาที่ทีมงานของเรานะคะไปทำเวิร์กช็อปเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าไปทำทั่วประเทศเลยนะคะเราพบปัญหาแล้วขอขอฝากทุกท่านที่เรียนอยู่กับเราตอนนี้ด้วยนะคะว่าเราเจอปัญหาว่าเวลาที่ท่านนะคะชี้บ่งอันตรายขึ้นมา เสร็จปุ๊บเขียนอันตรายแบบสั้นๆ อ่านแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะคะวิธีการฝากอันนี้ไปด้วยนะคะในอ้อมอกอ้อมใจของผู้เรียนทุกท่านนะคะนั่นคือเวลาการระบุอันตรายค่ะขอให้ระบุตามหลักนี้ S บวก V บวก C บวก O ประธานกริยาสาเหตุและกรรมนี่คือหลักภาษาไทยเลยนะคะ ประธานกริยาสาเหตุและกรรมเช่น ท่านเจออันตรายนะเศษกระจก กระเด็นเข้าตาเนื่องจากเครื่องตัดไม่มีกาดป้องกันการกระเด็นและอาจทำให้ตาบอดได้นี่คือวิธีการเขียนเวลาที่ท่านหาอันตรายได้ท่านต้องเขียนให้ครบตามนี้นะคะเศษกระจกคืออะไรคะคือ S ถูกไหมคือประธานมันคือประธานนะคะหลังจากนั้นกระเด็นเข้าตานั่นคือ verb หรือว่ากริยานะคะ เนื่องจากเครื่องตัดไม่มีกาดป้องกันการกระเด็น คือสาเหตุแล้วก็สุดท้ายพอมันเข้าตาเป็นไงคะตาบอดพอตาบอดเนี่ยก็คือกรรมถูกไหมคะคือตัว O ที่เราต้องเขียนแบบนี้เพราะอะไรยกตัวอย่างเช่นที่เราไปทำเวิร์กช็อปเราพบว่า คนที่ทำบทเรียนกับเราเนี่ยค่ะเขียนแค่ว่าเศษกระจกกระเด็นเข้าตาตาบอด เวลาที่สมมุติว่าเรื่องนี้นะคะมันเกิดเป็นความเสี่ยงอันดับหนึ่งที่ท่านต้องแก้ไขท่านจะแก้อย่างไรคะให้ท่านคิดในใจนะท่านเราจะแก้อย่างไร คำตอบที่ได้รับส่วนมากนั่นคือให้พนักงานสวมแว่น ถูกไหมคะอ่าแต่ว่าถ้าท่านเขียนสาเหตุให้ชัดว่าเครื่องตัดไม่มีกาดนิรภัยป้องกันการกระเด็นการแก้ไขของท่านจะใส่แว่นไหมคะ คำตอบคือไม่แน่นอนการแก้ไขของท่านจะเปลี่ยนไปนั่นคือการติดตั้งกาดเพื่อป้องกันการกระเด็นนั่นเองก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าท่านจะต้องเขียนอันตรายเนี่ยให้ครบตามหลักนี้นะคะฝากด้วยนะคะ S บวก V บวก C แล้วก็บวก O นั่นเองทำให้แก้ไขปัญหาได้ชัดขึ้นตรงจุดมากขึ้นด้วยนะคะ